ท่านสาธุชนพุทธบริษัททั้งหลาย และบรรดาเพื่อนภิกษุสมณเณรทั้งหลาย วันนี้ก็มาฟังเรื่องพระนางสามาวดีต่อ ด้วยความจริงตอนนี้ก็ยังไม่ถึงพระสามาวดี ยังเป็นเรื่องเป็นตอนของโฆสกเทพบุตร เนื้อความตอนที่แล้วมีว่า ในเมื่อท่านมหาเศรษฐี ได้ให้นางกาลี เอาโคศก ลูกชายนะลูกเลี้ยง ไปทิ้งไว้ที่ปากคอก หวังแย่งโคเหยียบแต่เอิญโคก็ไม่เหยียบ แล้วต่อมาในโคบาลก็รับเลี้ยงเป็นลูก ความจริงบรรดาท่านพุทธบริษัท โคศกคนนี้เขามีบาปเพราะทิ้งลูกให้ตายในกลางป่า แต่ว่าโดยอานิสงส์ที่เกิดเป็นสุนัข ไปเห่าหอน สวายความรักในพระปัจเจกพุทธเจ้า แล้วก็ป้องกันอันตรายแก่พระเจ้าจึงไม่ตกนรก และก็ต้องมาถูกทิ้งแบบนี้ได้รับความช่วยเหลือเพราะความเมตตาปราณีที่เขามีแต่พระปัจเจกพุทธเจ้านั่นเอง ในตอนนี้ก็จะว่าถึงการต้องถูกทอดทิ้งที่ผ่านมาแล้ว4 ครั้ง ต่อมาก็ถูกทิ้งเป็นวาระที่5ท่านให้หัวเรื่องว่านางกาลีนำโคศกไปให้เกวียนทับ ด้วยความมีว่าเมื่อท่านเศรษฐี ได้ทราบจากนางกาลีแล้ว ว่าโคศกลูกเลี้ยงและลูกที่ซื้อเข้ามาหรือนำมายังไม่ตายเพราะโคไม่เหยียบ จึงเรียกนางกาลีมาหา แล้วก็บอกว่าแม่กาลี ในเมืองนี้นะเกวียน500 เล่มเขาค้าขายกันอยู่มีมาก ในเวลาเช้ามืดเขาออกเดินทาง ถ้าใครก็ดี ขอแม่กาลี จงนำเจ้าเด็กคนนี้ไปวางไว้ที่ทางเกวียน โดยมีความประสงค์ให้โคมันเหยียบ ถ้าโคไม่เหยียบ ล้อก็ทับ มันก็จะต้องตาย แล้วเจ้าก็จงพิจารณาดูว่าต้องคอยดูลีลา ว่าเจ้าเด็กคนนี้จะตายเพราะเท้าโคหรือจะตายเพราะรอยเกวียนทับ ล้อเกวียนทับ หรือว่าจะตายหรือไม่ตายเจ้าจงนำเรื่องราวมาบอกเราให้ทราบ นางกาลีความจริงเธอก็มีความสงสาร คำว่ากาลีนี้ไม่ได้แปลว่าระยำ กาละเขาเรียกว่าการเวลา คือผู้หญิงคนนี้เป็นคนรับใช้ต้องทำงานตามการตามเวลาที่เขาสั่ง แต่ว่าเมื่อนายใช้ก็จำเป็นที่จะต้องทำถ้าไม่ทำก็มีความผิด ฉะนั้นทั้งนางกาลีมีความสงสารในเด็ก เธอก็จำจะต้องทำ ในเวลาตอนดึก เธอจะได้นำเด็กทารกคนนี้คือว่านายโคศก ไปวางไว้ที่ทางเกวียนให้ตรงรอยเกวียนพอดี เพราะตามปกติรอยเกวียนรอยล้อกับรอยเท้าโคจะขนานกัน เมื่อไปวางไว้แล้วก็แอบซุ่มดูอยู่ใกล้ๆตั้งใจว่าคราวนี้โคศกเธอจะตายหรือไม่ตายก็ยังไม่แน่ ในเวลาเช้ามืด หัวหน้าเกวียน500 เล่ม หัวหน้านำเกวียนออกหน้าลูกน้องก็ตามเป็นลำดับไป แต่พอไปถึงเด็กชายโคศก เวลานั้นเป็นเวลากลางคืนยังมืดอยู่ คนบนเกวียนก็ไม่เห็นเด็ก แต่ว่าเป็นเหตุอัศจรรย์ ปรากฏว่าโคถึงตรงนั้นแล้วไม่ยอมเดินต่อไป สลัดจน กระทั่งแอกหลุดจากคอ ทั้งเดียวของบังคับให้เดินด้วยการตีบ้างแทงด้วยประตักบ้างเธอก็ไม่ไป ทำยังไงก็ไม่ไปรอเวลาอยู่ทั้งสว่าง พอสว่างขึ้นมานายเกวียนก็คิดว่านี่มันเรื่องอะไรกันเกวียนต้องเสียเวลาทั้ง500 เล่มการไปค้าขายจะไม่ทัน มองไปมองมาด้านหน้าก็ปรากฏพบเด็กน้อยๆคนหนึ่ง นอนอยู่ตรงทางเกวียนพอดี เขาวางขวางเอาตัวขวางไว้ ถ้าโคก้าวไปไม่ก้าวก็ถึงเด็ก จะต้องเหยียบเด็กตายถ้าโคไม่เหยียบ เด็กทางนอนขวางทางล้อเกวียนเกวียนก็จะทับตาย จึงได้เกิดมีความอะไรเกิดขึ้นคิดว่าโอ๋หนอเด็กน้อยน่ารักคนนี้ไม่ต้าจะต้องมาเสียทีเสียชีวิต เพราะเกวียนทับ แล้วก็ไม่ทราบว่าเป็นลูกใครมาในป่าหาเจ้าของหาพ่อแม่ก็ไม่ได้ จึงตัดสินใจด้วยอำนาจของความรักว่าเราจะนำเด็กคนนี้ไปเลี้ยงเป็นบุตรบุญธรรม คือให้เป็นลูกคนโตของเราคือน่ารักดี จึงเข้าไปอุ้มเด็กมาแล้วนำขึ้นมาเป็นเกวียนโคก็เดินตามไปตามไปปกติ โคก็เดินไปตามปกติ ไม่มีพยศใดๆพอนางกาลีเฝ้าดูเหตุการณ์อยู่ก็ทราบ ว่าเวลานี้นายเกวียน ได้นำเอาเด็กน้อยโคศกคนนี้ไปแล้ว จึงได้แจวอ้าวมาถึงท่านมหาเศรษฐี ท่านเศรษฐีเห็นนางกาลีจึงได้ถามว่าแม่กาลี ยังไงวันนี้สำเร็จไหม ตายสมความประสงค์ไหม แม่กาลีก็บอกไม่ตายพระเจ้าค่ะ ทั้งนี้ก็เพราะว่าเป็นเหตุอัศจรรย์ เกวียนพอไปถึงที่ตรงนั้นใกล้เด็กโคไม่ยอมเดิน ต่อมาเมื่อรุ่งสว่างปรากฏว่านายเกวียนเห็นเด็กเข้าเกิดความรัก นำเอาไปแล้วเจ้าข้าอุ้มมาไปทำมีแสดงความรักให้ลูก ท่านเศรษฐีก็เจ็บใจ ว่าไอ้เด็กจังไรคนนี้ มันจะมาแย่งตำแหน่งมหาเศรษฐีของลูกของเรานี่เป็นไปไม่ได้ ยังได้บอกนางกาลีว่าแม่กาลี ไม่เป็นไรในเมื่อมันยังไม่ตาย ฉันยอมเสียเงินอีก 1,000 กหาปณะ รวมเป็น 5,000 ที 1 กหาปณะเท่ากับ4 บาท 1,000 กหาปณะเท่ากับ 4,000 บาท 4 4 16 เสียมา 16,000 เหรียญแล้ว เธอจงไปซื้อเด็กคนนี้มาจากพ่อค้าเกวียน ยังไงยังไงเขาก็ต้องให้เพราะเขาไม่ร่ำรวยเกินไป นางกาลีก็ได้ทำแบบนั้น แล้วก็ซื้อเอากลับมาแล้วก็มามอบให้กับท่านมหาเศรษฐี ความจริงเศรษฐีคนนี้ยังไม่ถึงขั้นมหาเศรษฐี ต่อไปท่านเศรษฐีก็คิดว่า ทิ้งที่ไหนทิ้งที่ไหนมันก็ไม่ตาย ต่อไปเจ้าจงนำมันเอาไปไว้ในป่าช้าผีดิบ ตามธรรมดาป่าช้าผีดิบมั่งคนมั่งสัตว์มั่ง สัตว์ทั้งหลายก็มีมากมีเสือมีสิงเสือสิงกระทิงแรด ว่าตามเขานะ มีเสือมีสิงมีงูร้ายอยู่เป็นมากยังไงไงเจ้าเด็กคนนี้ต้องตายแน่ ถ้ามันไม่ตายเพราะสัตว์ร้ายทำมันก็ต้องตายเพราะการอดตาย ทั้งนี้เพราะตามปกติป่าช้านี่ไม่มีใครอยากเข้าไป ในเมื่อทิ้งไว้นานๆอย่างมากก็หนึ่งวันมันก็ต้องตายแน่ จึงบอกแม่นางกาลีว่าแม่กาลี นำเจ้าเด็กคนนี้ไปทิ้งไว้ในป่าช้าอันเป็นป่าชัดป่าช้าผีดิบ นำเข้าไปให้ลึกแสนลึกอย่าให้เป็นคนเห็น นางกาลีก็จำใจจำจะต้องทำตามคำสั่งของนาย นายจะสั่งผิดนายจะสั่งถูกนางก็จำจะต้องทำ แล้วท่านเศรษฐีก็บอกว่าเมื่อเธอไปทิ้งไว้แล้วก็ต้องสังเกตดูด้วยนะ ว่ารุ่งสว่างจะมีใครมาเจอมาอีกไหม ฉันเข้าใจว่าคงไม่มีใครเข้ามาในป่าช้าผีดิบแน่ เป็นอันว่านางกาลีก็นำเด็กคนนี้ไปไว้ที่ป่าช้าผีดิบในตอนลึกๆมันรกชัด ไกลจากคนแต่ว่ามีสัตว์ร้ายมาก แล้วก็ซุ่มดูสังเกตการอยู่ตามควรกาลสมัย เป็นนั้นว่าในตอนเช้าวันนั้นก็เป็นเรื่องอัศจรรย์ มีพ่อค้าคนเลี้ยงแพะเลี้ยงไว้สำหรับขายนับเป็นแสนตัว เธอก็ไล่แพะเข้ามาเลี้ยงที่ป่าช้าผีดิบเพราะว่าป่าช้าผีดิบยังไม่มีใครเขานำสัตว์มาเลี้ยงมันปลอดภัย ไม่มีใครเขาว่า ถ้าเป็นวันบรรดาแพะทั้งหลายเข้าไปกินหญ้าในนั้น บังเอิญมีแพะลูกอ่อนอยู่หนึ่งตัว เรียกว่านมกำลังคัด ว่านมมีไว้เพื่อให้ลูกกิน เธอบุกป่าผ่าดงเข้าไปไกลออกไปจากฝูงแพะเข้าไปในป่าลึก เข้าไปถึงเด็กน้อยแล้วก็ย่อตัวลงมา เอานมให้เด็กโดดกิน เจ้าของแพะเห็นไปมหัศจรรย์ไอ้แพะตัวนี้มันลุยป่าเข้าไปทำไมแยกฝูงออกไป แต่ความจริงเขายังไม่เห็นเด็ก หาทางไล่หาทางตวาดหาทางไม้ขว้างอีกขว้างเท่าไรแพะก็ไม่ยอมถอยออกมา เห็นมันย่อตัวผิดปกติมันดื้อนักที่เข้าไปหมายจะตีแพะให้เข็ด แต่ว่าเป็นน่าอัศจรรย์บรรดาท่านผู้ฟังทุกท่าน ขึ้นชื่อว่าบุญนี่ ก็ช่วยไม่เลือกสถานที่เหมือนกัน เป็นว่าคนที่เกิดมานี่ต้องรับผลทั้งกรรมที่เป็นกุศลและอกุศล กรรมที่เป็นอกุศลของโฆสกเป็นเหตุให้เธอถูกทิ้ง หวังจะประหารชีวิตเพราะทิ้งลูกให้ตายในป่า แต่ว่าบุญที่มีความจงรักภักดีแด่พระปัจเจกพุทธเจ้า แล้วก็เห่าหอนกันโชคไล่สัตว์ร้ายเป็นการป้องกันอันตรายกับพระปัจเจกพุทธเจ้าก็ช่วยเธอพร้อมกัน นั่นคือแพะให้น้ำนม แล้วพอเจ้าของแพะเข้าไปเห็นเป็นเด็กน้อยแพะกำลังให้น้ำนมเด็กน้อยกิน ใจก็เกิดความรักขึ้นมาว่าแม่เด็กคนนี้น่ารักจริงๆ เราก็ไม่มีลูก เราอยากได้ลูกมานานแล้วไม่มีลูกกับเขาทำลูกกับเขาไม่เป็น ทำได้แต่มันไม่มีลูก ยิ่งดีใจคิดว่าเด็กคนนี้เราจะรับไปเป็นลูกชายคนโตของเราถ้าบังเอิญจะมีใหม่ ยิ่งเข้าไปอุ้มเราก็ประงมนำเอาไปเพื่อจะเลี้ยง หมายความมาก็ไปเลี้ยงเพื่อเป็นลูกต่อไป ก็รวมความว่านางกาลี ได้สังเกตการอยู่ไม่ไกลนัก ทราบว่าเวลานี้เด็กน้อยไม่ตายเสียแล้ว คนเลี้ยงแพะมีความเมตตาปราณี จึงได้นำด้วยความนี้มาบอกกับเจ้านายคือท่านเศรษฐี ท่านเศรษฐีเกิดความเจ็บใจ ว่าไอ้เด็กจังไรท่านยังไงยังไงมันก็ไม่ตาย เอาเธอไม่เป็นไรแม่กาลี เอาอย่างนี้ก็แล้วกันเอาเงินไปอีกพันกหาปณะสมัยนั้นไอ้เงินพันมันมีค่าสูงมาก ก๋วยเตี๋ยว2 ชาม5 สตางค์ ทองคำหนัก1 บาทเท่ากับราคา10 บาทเศษๆก็ลองคิดดู ว่าเงินพันคือสกันหาวนะคือเงิน 4,000 บาทนี่มันราคาเท่าไหร่ ท่านเศรษฐีช้ำใจใจต้องชนะให้ได้จึงมอบเงิน 1,000 กหาปณะ ให้กับแม่กาลีไปติดต่อกับนายเจ้าของฝูงแพะ ขอซื้อกลับมาเขาก็ให้ แต่ความจริงถ้าอกุศลไม่สนองเขาคงไม่ให้ นี่พระอกุศลของโฆสก สนองเขาไว้จึงจำเป็นจะต้องถูกทอดทิ้งต่อไปถูกเขาจองล้างจองผลาญจองฆ่าต่อไป ก็เป็นอันว่าเขาต้องถูกทอดทิ้ง ต้องถูกทอดทิ้งมาแล้ว6 วาระ คราวนี้ก็เป็นวาระที่7เมื่อนางกาลีนำในโฆสกคนนี้ เอามามอบกับท่านเศรษฐีแล้ว ท่านเศรษฐีก็วางแผนต่อไป วางแผนว่าแม่กาลีเอาอย่างนี้ก็แล้วกัน คราวนี้ไม่มีใครช่วยมันได้และไอ้เด็กคนนี้มันต้องตาย กาลีก็ถามว่าจะทำยังไง ท่านเศรษฐีก็บอกว่าเอามันไปทิ้งเหว เขาไม่ไกลจากบ้านเรานักด้านหลังในป่า ตรงกลางคือกลางเขามีเหวลึก คนเข้าไปยากมีดงไผ่มาก โยนมันลงไปในนั้น ดีไม่ดีมันไม่ทันจะถึงดินอาจจะตายก่อนก็ได้ ถ้ามันยังไม่ตายไปค้างบนยอดไผ่หรือว่าลงดินไม่ช้ามันก็ตายไม่มีใครจะไปช่วยเหลือได้ นางกาลีก็จำเป็นจำใจเพื่อเป็นคนรับใช้ของเขาต้องปฏิบัติตามเจ้านาย นำนายโคศกเด็กน้อยคนนี้ไปถึงเขา แล้วกล่าววาจาว่าพ่อหนูน้อยจะเอาโทษเอาภัยจะจองล้างจองเวรกันเลยนะ ฉันเนี่ยมีความจำเป็นต้องปฏิบัติตามคำสั่งของเจ้านาย เจตนาร้ายไม่มีภัยนี้จงจะมีกับฉันเลย แล้วนางก็โยนตบลงไปกลางเหว ตอนนั้นก็เป็นเหตุอัศจรรย์ กลางเหวมีกอไผ่อยู่มากไผ่งามมาก คนที่เขาจะจักสานเขาก็ไปเอาไม้ไผ่ในนั้น ไอ้บนยอดไผ่ก็มาเอิญมีเถาวัลย์ ถ้าเรียกไถเอาเถาอะไรก็ช่างทีนะ มันเป็นเถาวัลย์ก็แล้วกัน มันเกาะอยู่บนยอดไผ่หนาทึบ หนามาก ปรากฏว่าเจ้าเด็กน้อยคนนี้เขาโยนตับลงไปก็ไปค้างเถาวัลย์พอดี ไม่ใช่เถาอย่างเดียวมันมีใบสะพรั่งเขาเรียกว่าเถาอะไรก็จำไม่ได้ช่างเถอะนะ ก็เป็นนั้นว่าเมื่อนางกาลีโยนไปแล้วก็ต้องรอสังเกตการ ต้องสังเกตการก่อน ว่าเด็กคนนี้จะตายหรือไม่ตายก็สังเกตไว้ตามเจ้านายสั่ง ก็รวมความว่าในตอนสายวันนั้น ก็เป็นเรื่องอัศจรรย์ในช่างจักสาน เกิดขาดไม้ไผ่ที่จะจักสานขึ้นมายังได้พาลูกชายเข้าไปในป่า หาทางลดละ ลัดเข้าไปในเหว ก็มีทางขึ้นทางลงเขาใช้ไม้ไผ่ในนั้นเพราะมันงามดี พอเข้าไปตัดไม้ไอ้ต้นไม้ไผ่ไหวเถาวัลย์ก็ไหว เด็กที่ปรากฏที่อยู่วันนั้นก็ร้องจ้าขึ้นมา เขาก็ตกใจว่านี่อะไรมันผีหรือมันคนกันแน่ ในเถาในป่าลึกอย่างนี้ไม่น่าจะมีคน แต่ก็ทำใจกล้าสองคนกับลูกชายเข้าไปดู ปรากฏว่าพบพ่อโฉมตรูโคศก เธอก็เกิดความรักว่าแหมเด็กน่ารักเหลือเกิน มาอยู่ได้ยังไงที่นี่หรือว่าเทวดาอุ้มสมส่งมาให้เราจึงรับไปเป็นลูกชายคนรองต่อไป นางกาลีเมื่อสังเกตการได้ทราบความแบบนี้ไซก็นำเรื่องไปหาเจ้านายใหม่ รายงานให้ทราบเจ้านายก็ต้องเสียเงินอีก 1,000 บาทแม่ 4,000 บาทคือ 1,000 กหาปณะ มอบให้นางกาลีนำไปถ่ายมา ก็รวมความว่าโคศกลูกชาย ที่ทิ้งลูกให้ตายในกลางป่า มาในชาตินี้เป็นเศษของกรรมนะถ้าเป็นเนื้อกรรมจริงๆต้องตกนรก อันนี้เป็นการบังเอิญจริงๆตายจากคนเข้าท้องสุนัข แล้วกลับมีความจงรักภักดีแด่พระปัจเจกพุทธเจ้า ถวายการรักษามีความรักในพระปัจเจกพุทธเจ้าก็เทียบได้กับพุทธานุสติกรรมฐาน เพราะใจเขานึกถึงพระปัจเจกพุทธเจ้าเป็นปกติ ด้วยว่าพระปัจเจกพุทธเจ้านี่ก็เป็นพระพุทธเจ้าประเภทหนึ่ง ซึ่งบรรลุธรรมได้ตนเองไม่มีใครสั่งสอนเช่นเดียวกับพระพุทธเจ้า แต่ว่าไม่สอนใครเรื่องนิพพานเท่านั้น อานิสงส์จึงใหญ่ต่อมา ท่านมหาเศรษฐีจึงได้มอบเงินให้นางกาลี ไปถ่ายถอนคือไปซื้อเด็กกลับมาตามเดิมหวังจะฆ่าให้ได้ แต่ว่าบรรดาเพื่อนภิกษุสมณเณรทั้งหลาย และบรรดาญาโยมพุทธบริษัท เวลานี้ก็ปรากฏว่า เป็นเวลาใกล้จะหมดชัดเศษ และก็เป็นวาระที่โคศกต้องถูกทอดทิ้ง7 วาระพอดี แต่ว่ากรรมของโคศกนี้ยังไม่ถึงที่สุด ยังจะต้องถูกทรมานต่อไป แต่ว่าสำหรับวันนี้เวลามันจะหมดก็ต้องหยุดไว้แต่เพียงแค่นี้ ต่อไปยังไงฟังกันใหม่ในโอกาสหน้า จะเป็นกลางวันหรือคืนก็ไม่ทราบเพราะว่าเขาจะเปิดเวลาไหนก็ไม่ทราบ เป็นนั้นว่าเปิดให้ฟังทั้งกลางวันและกลางคืน ตอนนี้เราก็มานั่งนึกกันก่อน มาคิดกันก่อนขึ้นชื่อว่ากรรมเล็กน้อยเท่านี้บรรดาท่านพุทธบริษัท ถ้าจะพูดอย่างคนประมาท หรือว่าจะพูดอย่างคนพาล ก็ถือว่ากรรมนี้เป็นกรรมเล็กน้อย แต่ว่าเนื้อแท้จริงๆแล้วไม่ใช่เล็กน้อยเลย เขาทิ้งลูกของเขาให้ตายเพราะขาดความเมตตาปราณี ถึงแม้จะมีความจำเป็นยังไงก็ตามทีถือว่าขาดเมตตากันแน่ เขาต้องมาถูกทอดทิ้งเพื่อให้ตาย7 ครั้ง แต่ว่าบางคนพระที่ท่านเทศน์บอกว่าสัตว์เดรัจฉานทำบุญไม่ได้ เทวดาทำบุญไม่ได้อย่าทำบุญได้แต่มนุษย์อันนี้ไม่จริงเสียแล้วบรรดาท่านพุทธบริษัท อันนี้องค์สมเด็จพระทรงสวัสดิโสภาคคือพระพุทธเจ้าทรงรับรอง ยืนยันว่าโคศกในสมัยที่เป็นสุนัขนั้นเธอทำบุญได้ ถวายความเคารพในพระปัจเจกพุทธเจ้า แล้วก็มีความป้องกันอันตรายแก่พระปัจเจกพุทธเจ้าบุญนี้สนองให้เธอเกิดเป็นเทวดา หลังจากมาจากเทวดาแล้วถูกเขาแกล้งเท่าไรก็ตามทียังได้ผลอานิสงส์นี้ยังได้รับความเมตตาปราณีจากคนเสมอมา เป็นนั้นว่า สัตว์เดรัจฉานทำบุญได้แน่ทำบุญต่อได้แน่ นี่มาว่าถึงพวกเราบรรดาท่านพุทธบริษัท อาการอย่างนี้จะเกิดมีแก่พวกเรา ถ้าเรายังเกิดเป็นคนต่อไป ชาตินี้เราปลอดภัยแต่ชาติหน้าก็ไม่แน่นักโทษที่เราฆ่าสัตว์ตัดชีวิตแม้แต่สัตว์เล็กสัตว์น้อย ก็เป็นผลของปาณาติบาตเช่นเดียวกับโคศก หากว่าเรายังเกิดอยู่ต่อไปบรรดาท่านพุทธบริษัททั้งหลายเราไม่พ้นทุกขเวทนาอย่างนี้แน่ นี่เราจะทำยังไง ตัดทางให้พ้นเลยได้ไหมองค์สมเด็จพระจอมไตรกล่าวว่าโลกนี้เป็นทุกข์ เทวโลกและพรหมโลกเป็นสุขชั่วคราว ไม่มีความจีรังยั่งยืนหมดบุญวาสนาบารมีก็ต้องหล่นมาใหม่ยังโคโสกเทพบุตรมาเกิดเป็นเด็กให้เขาทิ้งแบบนี้ ทางที่ดีหาทางตัดโลกไปเสียเลย นั่นคือหนึ่งคิดไว้เสมอ ตามที่พระพุทธเจ้าทรงสอนกับเปสการี ว่าชีวิตเป็นของไม่เที่ยงความตายเป็นของเที่ยง คิดไว้เสมอว่าชีวิตนี้มันต้องตาย แล้วก็ไม่ประมาทในชีวิตคิดสร้างความดี คือยอมรับนับถือพระพุทธเจ้าพระธรรมพระอริยสงฆ์เป็นที่พึ่งแน่นอน ไม่สงสัยในความดีของท่านท่านแนะให้ทำความดีประเภทไหนเราทำประเภทนั้น แนะให้เว้นความชั่วประเภทไหนเราเว้นประเภทนั้น ที่องค์สมเด็จพระทรงทันทรงแนะนำอันดับแรกสำหรับฆราวาสก็คือศีลห้า ตั้งใจรักษาศีลห้าให้บริสุทธิ์ผุดผ่อง เราคิดไว้เสมอว่าถ้าชีวิตนี้ตายเมื่อไหร่ ขึ้นที่ว่าการเกิดเป็นมนุษย์ก็ดีเป็นเทวดาก็ดีเป็นพรหมก็ดีจะไม่มีสำหรับเรา เราต้องการนิพพานอย่างนี้แหละบรรดาท่านพุทธบริษัททุกท่าน ทรงศีลห้าเป็นปกติไว้ทุกวันมีความเคารพในพระไตรสรณาคมนิยมพระนิพพานจุดเดียว พระพุทธเจ้าบอกว่าบาปอกุศลใดๆที่ทำไปแล้วในกาลก่อนจะไม่มีโอกาสให้ผล เราจะไม่เกิดเป็นสัตว์นรกเป็นเปรตเป็นอสุรกายเป็นสัตว์เดรัจฉาน จะเกิดอย่างเลวก็เป็นคนชั้นดี หรือไม่เช่นนั้นก็เป็นเทวดาหรือพรหม ถ้าจิตเรานิยมจริงๆพระนิพพานแล้วก็ถึงพระนิพพานแน่ อรบรรดาท่านพุทธบริษัททั้งหลายสัญญาณบอกหมดเวลากลิ้งกันแล้วก็ต้องเลิกกัน ก็ต้องขอลาบรรดาท่านพุทธบริษัทก่อนขอความสุขสวัสดิ์พิพัฒนมงคลสมบูรณ์ผล จงมีแด่บรรดาท่านพุทธศาสนิกชนผู้รับฟังทุกท่าน